ในโลกที่แสงไฟยังไปไม่ถึงทุกแห่ง ยังมีบางมุมของแผ่นดินไทย ที่ความเชื่อยังยืนยง ประเพณียังฝังแน่น และคำว่า ผิดผีไม่ใช่แค่นิทาน แต่มันคือกฎลับที่มองไม่เห็น ภาคเหนือ ดินแดนแห่งผีเรือน บนดอยสูงของล้านนา ครอบครัวใดที่มีผีเรือน ต้องเคารพวิญญาณบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัด หญิงสาวที่จะแต่งออกนอกเรือน ต้องผ่านพิธีขอลาจากผีปู่ผีย่า หากฝ่าฝืนหนีตามชายโดยไม่บอกกล่าว นั่นแหละคือผิดผี เชื่อกันว่าผีเรือนจะไม่ยอมรับ คนในบ้านจะล้มเจ็บ ลูกหลานจะเสียคน จนกว่าจะมีพิธีคืนผีเพื่อยอมรับผิดและขออภัย ภาคอีสาน ดินแดนแห่งผีฟ้า ผีปอบ ในหมู่บ้านกลางทุ่งกว้าง เด็กคนหนึ่งเก็บของเซ่นผีมากินโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป พูดจาแปลก ร้องไห้กลางดึก กรีดร้องราวกับถูกเหี้ยน ผู้เฒ่าจึงบอกว่า เด็กคนนี้ผิดผี ผิดผีฟ้า ผิดผีบ้านที่คุ้มครองหมู่บ้าน ต้องรีบถอนผีโดยหมอลำผีฟ้า หากปล่อยไว้ ผีจะกลืนตัวเข้าไป ทั้งร่างทั้งใจ ภาคใต้ ดินแดนแห่งผีทะเล ผีเรือ ที่ปลายแหลมแดนใต้ ชาวเรือยังไหว้เจ้าทะเล ก่อนลงเรือต้องบอกกล่าว หากลืมไหว้ หากเหยียบของเซ่น คลื่นจะเปลี่ยนทิศ ฟ้าจะปิด และเรืออาจไม่กลับฝั่ง ผิดผีกับเจ้าทะเล ไม่เตือนแต่ลงโทษทันที ภาคกลาง ดินแดนแห่งผีบ้าน ผีเรือน ในเรือนเก่าของชนบท ก่อนรื้อบ้านต้องจุดธูป ก่อนย้ายศพต้องบอกผีเรือน หากไม่บอก หากลืมไหว้ บ้านใหม่จะอยู่อย่างไม่มีวันสงบ ผีเมืองไม่หลอกให้เห็นตัว แต่จะทำให้เกิดเรื่องร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีคำอธิบาย ผิดผีไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือความเคารพต่อผู้ที่อยู่มาก่อนเรา ต่อวิญญาณที่คุ้มครองผืนดินนี้ ผิดผีคือการข้ามเส้นที่บรรพบุรุษขีดไว้ และทุกครั้งที่มีคนข้ามเส้นนั้น บางอย่างจะเกิดขึ้นเสมอ และคุณล่ะ เคยผิดผีบ้างไหม